ครับ
เรื่องแรกที่จะคุยกันก็คือเรื่องที่สื่อต่างชาติสั่ง เผยนะครับว่าไทยสั่งกวาดล้างขายปืนเถื่อนออนไลน์มี เรื่องเนื้อหาเป็นอย่างไรครับสำหรับเรื่องนี้
ครับก็เป็นข่าวต่อจากเหตุสลดที่เมืองไทยในวันอังคารนะครับก็รายงานจากสื่อหลายสาขานะครับระบุว่าหลังจากตำรวจไทยเผยว่าเด็กวัย 14 ปีเป็นผู้ก่อเหตุยิงกราดที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนนะครับและเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 2 คนบาดเจ็บอีก 5 คนเนี่ย เป็นการใช้ปืนพกโมเดลที่ดัดแปลงให้บรรจุกระสุนจริงได้ ขณะเดียวกันทางการไทยก็สั่งกวาดล้างการจำหน่ายปืนเถื่อนบนโลกออนไลน์แล้วก็เร่งฟื้นฟูภาคท่องเที่ยวหลังเกิดเหตุดังกล่าวครับ AP รายงานว่าผู้ก่อเหตุวัย 14 ปีถูกจับกุมได้ในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงหลังจากมีเสียงปืนนัดแรกๆดังขึ้นกลางห้างสยามพารากอนในช่วงบ่ายวันอังคารครับด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าผู้ก่อเหตุรายนี้มีประวัติการรักษาอาการทางจิตนะครับและให้การที่ไม่สอดคล้องกับการกระทำหลังถูกจับกุมโดยอ้างว่าได้ยินเสียงสั่งให้เขาลงมือก่อเหตุครับ ด้านพันตำรวจเอกนพดลเทียมเมธาผู้กำกับการสำนักงานตำรวจปทุมวันนะครับกล่าวกับ AP ว่าได้ตั้ง 5 ข้อหากับผู้ต้องสงสัยรายนี้ได้แก่ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนพยายามฆ่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ ขณะเดียวกันพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพิ่มเติมด้วยว่าผู้ก่อเหตุยังใช้ปืนแบล็งกันปืนพลาสติกและดัดแปลงให้สามารถใช้กระสุนจริงได้และบอกว่าทางการเตรียมออกมาตรการควบคุมวัตถุดังกล่าวแล้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวเสริมว่ามีการนำเข้าปืนอย่างผิดกฎหมายมากกว่า 10,000 กระบอกในไทยครับและทางตำรวจจะร่วมมือกับหน่วยงานรัฐบาลอื่นๆในการจัดประเภทใหม่ให้เป็นอาวุธร้ายแรงเพื่อป้องกันการนำเข้าทั้งนี้นะครับการครอบครองปืนจริงในไทยยังมีข้อจำกัดและต้องเป็นผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปจึงจะสามารถครอบครองปืนได้ส่วนบทลงโทษของการครอบครองปืนโดยผิดกฎหมายจะมีโทษจำคุกสูงสุด 10 ปีและปรับเป็นเงิน 20,000 บาทครับปืนจำลองที่ได้รับความนิยมในหมู่ที่ผู้ที่ชื่นชอบเรื่องการหาในไทยนะครับก็สามารถหาซื้ออย่างเสรีขณะที่ตำรวจในหลายประเทศแสดงความกังวลว่าปืนลักษณะดังกล่าวจะสามารถดัดแปลงให้ใช้กระสุนจริงได้ รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทกฤษณพงษ์ภูตระกูลนักอาชญาวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตให้ทัศนะกับรอยเตอร์ว่าปืนแบล็งกันหรือปืนโมเดลที่ดัดแปลงเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าผู้กระทำผิดสามารถเรียนรู้ที่จะดัดแปลงปืนได้ง่ายแล้วก็มีช่องทางในการดัดแปลงปืนเหล่านี้ด้วยครับคุณทรงพจน์
ครับนั่นก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับปืนเถื่อนนะฮะสืบเนื่องจากเหตุสะเทือนขวัญนะฮะที่
ครับ
สยามพารากอน อีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่พูดถึงกันก็คือเรื่องของนักท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยนะครับโดยเมื่อวันพุธรอยเตอร์ได้สืบค้นข้อมูลผ่านทางแพลตฟอร์มจำหน่ายสินค้าออนไลน์
ครับ
Lazada และ Shopee นะครับ ซึ่งเป็นอีคอมเมิร์ซยอดนิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบการจำหน่ายปืน blank gun ในราคาตั้งแต่ 5,000 บาทนะครับแต่ทั้งสองบริษัทไม่ได้ให้ข้อมูลกับทางรอยเตอร์ในช่วงเวลาที่รายงานข่าวนี้นะครับรอยเตอร์บอกด้วยว่าทางการไทยให้คำมั่นว่าจะฟื้นฟูความเชื่อมั่นภาคการท่องเที่ยวหลังเกิดเหตุนะครับแม้ว่าหุ้นของภาคการท่องเที่ยวจะร่วงไปถึง 1.6% ในการซื้อขายเมื่อวันพุธขณะที่ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าก็ดันค่าเงินบาทอ่อนหนักในรอบ 11 เดือนนะฮะ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินกล่าวว่าได้ต่อสายตรงถึงเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกล่าวว่าทางเอกอัครราชทูตจีนเข้าใจและยืนยันว่าเหตุกราดยิงนี้จะไม่กระทบต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาลจีนและนักท่องเที่ยวจีน ในระหว่างที่ไทยเพิ่งกระตุ้นนักท่องเที่ยวจากจีนให้กลับมาเยือนนะครับแต่ข่าวกราดยิงก็กลายเป็นประเด็นบนสื่อสังคมออนไลน์จีนเมื่อวันพุธและก็สร้างคำถามนะครับว่าเหตุสะเทือนขวัญนี้จะทำลายเศรษฐกิจไทยที่พึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลักหรือไม่ โดยในมุมมองของนักท่องเที่ยวจีนวัย 37 ปีดีหลิวเปิดเผยกับ AP ด้วยท่าทางที่ผ่อนคลายนะครับบอกว่ายังคงมีศรัทธาในประเทศไทยเชื่อในการจัดการกับสถานการณ์ของประเทศไทยแล้วก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อตัวเธอมากนักนะครับเช่นเดียวกับเอยาวเชฟเฟอร์นักท่องเที่ยวอิสราเอลที่กล่าวว่ารู้สึกปลอดภัยและเชื่อว่าตำรวจจะจัดการทุกอย่างได้นะครับขณะที่ชาวไทยวัย 18 ปีชานนท์วงศานิตกุลกล่าวกับ AP ว่าหากไม่จำเป็นก็คงไม่มาห้างคงเลี่ยงที่จะไม่มาในตอนนี้และว่าระบบความปลอดภัยไม่ได้ดีนักยังละหลวมอยู่นะครับนั่นก็เป็นประเด็นต่างๆนะครับสืบเนื่องจากเหตุกราดยิง ที่สยามพารากอนนะฮะเมื่อวานนี้
ครับ ครับ